นักท่องเที่ยวจำนวนมากยังคงเดินทางขึ้นไปสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นบนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 9 องศาเซลเซียส ส่วนในเมืองเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เตรียมจัดงานยี่เป็งเชียงใหม่หรือลอยกระทงนะคะความสุขแห่งสายน้ำปิง ประจำปี 2565 ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้แล้วค่ะเพื่อที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามท้องถิ่นให้คงอยู่และส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยด้วยค่ะ ที่จังหวัดสุโขทัยนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปเที่ยวงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟประจำปีที่จัดขึ้นที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยท่ามกลางบรรยากาศที่จัดงานย้อนยุคกรุงสุโขทัยที่เป็นราชธานีมากว่า 800 ปีซึ่งนอกจากจะมีการแสดงทุกคืนแล้วนะคะก็ยังมีการนำสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนไปจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจด้วยค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดพิษณุโลกเชียงรายและจังหวัดกำแพงเพชรประชาชนก็เริ่มออกมาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงที่ปีนี้จัดขึ้นตามปกติเลยค่ะหลังจากที่หยุดมาจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าเริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ